ฝาก เรารอให้น้ำกะทิหางกะทิเดือดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่กล้วยที่เราต้มแล้วเนาะ เราจะคนเพื่อให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลกับเกลือประมาณขีดนึงนะคะเพื่อนๆไม่เยอะนะคะเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หางกะทิอันนี้คือหางกะทินะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วเราก็น้ำก็พอดีนะเพื่อนๆคลุกคลิกเนาะไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเรามีกล้วยหนึ่งหวีเนาะหวีไม่ใหญ่นะคะทุกคน ก็ใส่กล้วยลงไปเลยทุกคน น้ำเดือดประมาณนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ อันดับแรกใส่น้ำตาลไปเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลยายไม้ใส่ประมาณปิดไว้สักพักนึงให้เขาเดือดนะคะเนาะ นี่ค่ะทำไม่นานนะเพื่อนๆไม่ต้องให้ น้ำกะทิแตกมันเนาะ กล้วยก็ต้มแล้วจะได้รสฝาดแล้วก็รส เปรี้ยวด้วย ตอนนี้ยายไม้เร่งไฟแล้วนะคะทุกคน โอเค ได้แล้วนะคะ นึงแต่ก็หวีไม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หวีเล็กๆนะคะเนาะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็มะพร้าวเป็นลูกๆเลยนะเพื่อนๆที่ยายไม้คั้นเนาะ หางกะทิ แล้วเราก็ใส่เกลือป่นไปประมาณน้ำเยอะนะทุกคนทำน้ำคลุกคลิกนะคะเนาะ กล้วยแล้วก็ตัดพอดีคำนะทุกคน นี่ค่ะกล้วย ประมาณ1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆเนาะ เปิดแก๊สได้เลยค่ะเปิดแก๊สเลยเนาะ วันนี้เราจะทำกล้วยบวชชีนะคะใส่ลงไปเลย อันนี้ก็มะพร้าวเป็นลูกๆเลยนะเพื่อนๆที่ยายไม้คั้นเนาะ หางกะทิ แล้วเราก็ใส่เกลือป่นไปประมาณ นี่ค่ะความหอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมดูก่อนว่า เกลือพอดีไหม ก็ใส่กล้วยลงไปเลยทุกคน น้ำเดือดประมาณนี้นึงแต่ก็หวีไม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หวีเล็กๆนะคะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ อันดับแรกใส่น้ำตาลไปเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลยายไม้ใส่ประมาณแล้วเนาะ เราจะคนเพื่อให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลกับเกลือละลายแล้วเนาะ กล้วยจะลูกไม่ใหญ่นะคะวันนี้เนาะ กล้วยลูกใหญ่หาไม่ได้นะเพื่อนๆมีแต่กล้วยลูกเล็กเนาะ โอเค ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ อันดับแรกใส่น้ำตาลไปเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลยายไม้ใส่ประมาณนึงแต่ก็หวีไม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หวีเล็กๆนะคะเนาะ นี่ค่ะเนาะ ไม่ต้องให้เขาฝาดแล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะเพื่อนๆเราจะมีหัวกะทิเติมตอนสุดเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีนะคะ ปิดไว้สักพักนึงให้เขาเดือดนะคะเนาะ แล้วเนาะ กล้วยจะลูกไม่ใหญ่นะคะวันนี้เนาะ กล้วยลูกใหญ่หาไม่ได้นะเพื่อนๆมีแต่กล้วยลูกเล็กเนาะ กล้วยบวชชีของเรา โอเคปิดได้เลยนะคะเนาะไม่ต้องให้เดือดมาก วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆกล้วยบวชชีของเราประมาณขีดนึงนะคะเพื่อนๆใส่ไม่เยอะนะคะเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หางกะทิอันนี้คือหางกะทินะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือกล้วยที่เราต้มแล้วนะคะเพื่อนๆมีไม้ต้มท้ายนะคะทุกคนหัวกะทิเนาะ เราทำไม่เยอะนะคะหวีทุกคน อันนี้คือกล้วยที่เราต้มแล้วนะคะเพื่อนๆมีไม้ต้มนึงแต่ก็หวีไม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หวีเล็กๆนะคะเนาะ ตอนนี้มาเร่งไฟแล้วนะคะทุกคน แล้วเนาะค่ะเนาะกล้วยสุกแล้วนะคะ แต่เราจะทำให้เขาเข้ากันนิดนึงเนาะค่ะเนาะ สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เขาเดือดสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วเนาะค่ะเนาะกล้วยสุกแล้วนะคะ แต่เราจะทำให้เขาเข้ากันนิดนึงเนาะค่ะเนาะ สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เขาเดือดสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะโอเค ได้แล้วนะคะ ใบเตยพวกแล้วเนาะ ปิดไว้สักพักนึงให้เขาเดือดนะคะเนาะ นึงแต่ก็หวีไม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หวีเล็กๆนะคะเนาะ แล้วก็เดือดอีกสักพักหนึ่งก็ได้เลยนะเพื่อนๆเราไม่ต้องให้เดือดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวห่างไอ้หัวกะทิเนี่ยจะแตก เรารอให้น้ำกะทิห่างกะทิเดือดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่กล้วยที่เราต้มแล้วเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หางกะทิหัวกะทินะคะเพื่อนๆ หัวกะทิใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆข้นข้นมากเลยนะคะ แล้วเนาะ กล้วยจะลูกไม่ใหญ่นะคะวันนี้เนาะ กล้วยลูกใหญ่หาไม่ได้นะเพื่อนๆมีแต่กล้วยลูกเล็กเนาะ ทำไม่นานนะเพื่อนๆไม่ต้องให้ น้ำกะทิแตกมันเนาะ กล้วยก็ต้มแล้วจะได้รสฝาดแล้วก็รส เปรี้ยวด้วยทำไม่นานนะเพื่อนๆไม่ต้องให้ น้ำกะทิแตกมันเนาะ กล้วยก็ต้มแล้วจะได้รสฝาดแล้วก็รส เปรี้ยวด้วย ใส่กล้วยไปเลยนะคะกล้วยที่เราต้มแล้วเนาะ นี่คือกล้วยที่ต้มแล้วนะคะต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ได้ทำ แล้วก็เดือดอีกสักพักหนึ่งก็ได้เลยนะเพื่อนๆเราไม่ต้องให้เดือดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวห่างไอ้หัวกะทิเนี่ยจะแตกประมาณ1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆเนาะ เปิดแก๊สได้เลยค่ะเปิดแก๊สเลยเนาะ วันนี้เราจะทำกล้วยบวชชีนะคะใส่ลงไปเลย อันนี้ก็มะพร้าวเป็นลูกๆเลยนะเพื่อนๆที่ไม้คั้นเนาะ หางกะทิ แล้วเราก็ใส่เกลือป่นไปประมาณเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็น้ำก็พอดีนะเพื่อนๆคลุกคลิกเนาะไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเรามีกล้วยหนึ่งหวีเนาะหวีไม่ใหญ่นะคะ ทุกคน ปิดไว้สักพักนึงให้เขาเดือดนะคะเนาะ ตอนนี้มาเร่งไฟแล้วนะคะทุกคน